อาชี อาชีตา ในกระเป๋า
อาชีไม่ได้มาตั้งนาน
มันยกดัมเบลเลย
บอกคิดถึงนะบอกคิดถึง
ได้ค่ะพี่ก้อย แม่ได้เลย
ถ่ายที่น้องไม่ดี
มีดังเลย
ร้อนไหมอ่ะหรือว่าเดี๋ยวทุกคนไปรอตรงนู้นแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดแป๊บเดียว
ไปรอกันตรงนั้น วันนี้ทาตา ไอแอนยาย่าทั้งหน้าเลย
กล้องไหนก็ได้นะทั้งหลายกล้อง
โอ้โห ไม่ไหวแล้วอ่ะ22 โล
อุ้ยคิม เดี๋ยวจะปวดแขน
คิมใส่ให้ไหม
ลูกน้ำเอาเลยค่ะขาเป็นปวดแขน
ไหม
คิมจะไม่ไหวแล้ว
พี่คิม
โอเคคิมมี่เขาไปเรียนการแสดงมา
จะอุ้มพี่จะอุ้มหนูไม่ได้แล้วเนี่ย
เสื้อเขาไปเรียนการแสดงมาหรือเปล่าเขาไปเรียนการแสดงมา
เขาชอบสอนนะเนี่ย
สุภาพทำยังไงสุภาพ
อีกหน่อยก็ต้อง
สุภาพทำยังไงไหนทำยังไง เขาเรียกเป็นแม่ชี้
แม่หน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะ ชื่ออะไรนะน้องเมย์
น้องเมย์เห็นป่ะยังบอกว่าเหมือนเลยคล้าย อันดาเขาจะหน้าชัดกว่านี้อันนี้มันหน้าออกแบบหน้า
หนึ่งสอง
โอเคโอเคอ่ะต่อไปค่ะ
ตกใจเลย
ตกใจไม่ใช่เลยหรอกเรื่องของเรื่อง ใจคิดถึงจ้าเป็นมีมาบ่อยๆ
ติดไอ้ก้อยอีกแล้ว
โอเค
อะไรพี่ก้อยเป็นกุมารเหรอ
พี่เขียนเสร็จแล้ว
ใครอยากให้ถ่ายไหม
เอาหมดแหละ
กุ้งแห้งหมึกแห้งเลยค่ะมาทุกอย่าง
ทุเรียนเบื่อไม่ได้ไหนยัง เดี๋ยวค่อยถ่ายกินทุเรียนมาพอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราตก
เอามาทำหน้าที่
นี่เขายืน
ทำหน้าที่
แจกบัตรคิวแล้วหนึ่งสอง
ตรงนี้
อาจจะได้น้องหน่อย
อายุ
เบอร์เอาใหม่รีบไป
เหลือไปข้างหลังเลย
ถ่ายรูปใหม่เบอร์ หนึ่งสอง โอเคต่อไป
ต่อไปเมจิค่ะ
แม่เที่ยวก่อน
ไปก่อน
ปุ้ยพี่ปุ้ย
ไม่เป็นไร
อะไรนะ พี่โทรไปไหน โทรหา
ปิดค่าไฟเหรอ จริงเหรออะไรได้เหรอ ไปดูของเขาอีก
ทางนี้
ไปใส่เข้าหน้า
นี่ไปให้พี่คิมเป่ากระหม่อมไปพี่คิมเป่ากระหม่อม คิมลงของเลยแล้ว
แล้ว
เคียง
สรุปน้อง
สรุปน้องจับผมพี่เกม
ไปเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้ละกัน อาชูน้องอะไรนะคะ น้ำเหรอ
ของเมื่อวาน
อ้าวไม่ใช่พี่นุ่มพี่นุ่มอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไรคิมทำไร
ใช้เป็นไม่ได้ไม่ต้องเป็น
พี่คิมเขาไม่
ถ่ายรูปไปสองรูปแล้ว
เขาไม่เคยใช้แบบนี้
อ้าว
สตาร์988สตาร์
เอามองกล้องสิ มองหน้าพี่ดิวเลย
โอ๊ยมองกล้องเอาพี่คิม
มา
พี่ก้อยพี่ก้อยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะขอให้คะแนนออกมาแบบ
เดี๋ยวเกณฑ์ออกแล้วเอาเกณฑ์มา
สอบหมอใช่ไหมใช่อยากเรียนหมอรักษาพี่คิมฟรีด้วย
ตัดเลยอ่ะ
เป็นหมอรักษาฟรีเลยอ่ะเนี่ยเป็นหมอของหมอน้ำเลยนะเนี่ย
โอ้ย
จริง
รู้สึกดีจริง
รักษาพี่คิมฟรีนะรักษาพี่คิมฟรีนะโอเค
โอเคนะ
สบาย
สัญญาพี่คงตายไปแล้วแหละตอนนั้น
ยัง
แก่แล้วก่อนน้อง
4 ปีพี่คิมอย่า
บ้านเรียนหมอ6 ปี 4 ปีไม่ พี่ถาม4 ปีกว่าหนูจะจบหมอก็8 ปีบวกเข้าไปพี่คิมอายุเท่าไหร่เอง
คิมเบอร์ลี่มีลูกแล้วตอนนั้นทำคลอดพอดี
พี่คงแก่งำเลิกเล่นเป็นแม่แล้วล่ะ
ไม่หรอก
เล่นเป็นยาย
ป้ายไฟ
ป้ายไป
ขอคิมเลย
แปะไว้ก่อนเมื่อวานไม่ถูกหวย
โอ้โหร้านถูกหวยมันต้องรอโชค
แปะไว้ก่อนด้วยเมื่อวานไม่ถูกหวย
โอเคค่ะ
แต่งานบอลเราไม่ได้เดินขบวน
ที่ใครเนี่ย
อ๋อร้องเพลงพอแล้วร้องเพลงพอแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปขอ
จะร้องไห้แล้วพี่
เขาจะร้องคิมจะไปด่าพี่เขาสิพี่เขามาที่พัทยา
โอ้พี่พออย่าร้อง แล้วก็ขับมาเองนะอยู่ที่ไหนอะพัทยา
อยู่นอก
พัทยากลาง
เมจิไม่ต้องดราม่าป่ะแกดราม่าทำไมเจอทุกวันเมจิด้วยสาเหตุอะไร
ไม่ใช่ ปวดตา
ปากจูบไปไหมคะ สนุกดีอะ
พี่พอนะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะทุกคน
ไปนี่ไปนี่
เดี๋ยวมาอีก